สวัสดีครับเพราะตอนนี้ถึงเวลาของความสนุกสนานกับเราสองคนในรายการ
จ้อจี้
ครับ และแน่นอนขาดไม่ได้ก็คือความสนุกสนานน่ารักของเด็กที่นำมาฝากคุณผู้ชมครับ
ค่ะส่วนของอ้ำนะคะเป็นเรื่องราวปาฏิหาริย์ที่รอให้คุณพิสูจน์ค่ะว่าเรื่องไหนจะเป็นเรื่องจริง
เพราะเรื่องจริงมีเพียงเรื่องเดียวครับส่วนตอนนี้ความสนุกสนานมีอะไรบ้างนั้นไปชมตัวอย่างกันเลยครับ
ไปเลยค่ะ
ตามบ้านข้างช่องข้างหมู่บ้านหมู่บ้านใกล้เคียงแห่ก็มาเชียร์กันตรึม เอ๊ะ เมื่อโดนหอมเข้าไปขนาดนี้ก๊อฟผลักออกแล้วก๊อฟก็ยืนงงมาหอมทำไมและ
คนหรือหุ่นกันแน่เนี่ย
งง
คนหรือหุ่น
ครับคุณพี่ครับวันนี้ผมมีสินค้ามานำเสนอคุณพี่ครับรับรองว่าคุณพี่จะต้องถูกใจสินค้าผมแน่เลยทำไมทำไมอ่านยื่นทำไม
ค้นพบชีวิตเซลแมนคนเก่งที่ไม่ได้รวยเพราะเก่ง
หมดกันขนาดซาเล้งยังไม่ทักเลยอ่ะ จะทำยังไงดีวะเนี่ย
ปาฏิหาริย์แมวบ้านที่มีวิญญาณเทวดาเข้าสิง
พอใจเย็นใจเย็น
ทำยังไงดีวันนี้
เดี๋ยวข้าจัดการเอง
กลัวแล้วจ้า บอกให้หยุดเดี๋ยวนี้
แล้วทำไมถึงไม่ใส่ล่ะลูก
ใส่แล้วมันอึดอัดนะพ่อ
อึดอัดแล้วมันเป็นอะไรอะลูก
อึดอัดแล้วหนูจะตายนะ
บ้านไหนมีลูกสาวต้องดูเรื่องนี้อาจช่วยชีวิตลูกได้
หมอคะแล้วเด็กเป็นยังไงบ้างคะ
ถอดปุ๊บหายปั๊บ ยังไม่ทำฉันทำเอง
เอาละครับมาถึงช่วงเด็กจี้กับโปรเทคไอซิคูแล้วครับ
ดีเลยค่ะเอามาดูเลยค่ะพี่จิ้ม
ใช่แล้วครับน้องคนแรกนี่นะครับเขาไม่ได้มาคนเดียวเขามากันแบบเป็นคู่แล้วก็เป็นคู่ฟัดหักเหลี่ยมโหด
โอ้ยนั่นมันหนังจีนแล้วพี่
ก็ถูกแล้วไงเขามากันแบบจีนๆแต่จะจีนแบบไหนนั้นไปชมกันเลยครับ นี่เหรอ
น้องคนนี้ชื่อน้องโจโจ้ครับจะมาโชว์เชิดสิงโตโอ้โหพอป่าวประกาศออกไปปุ๊บชาวบ้านแห่ก็มาเชียร์กันเต็มไปหมดข้างบ้านข้างช่องข้างหมู่บ้านหมู่บ้านใกล้เคียงแห่ก็มาเชียร์กันตรึม เอ๊ะแล้วแม่เสื้อแดงนี่เป็นใครอ๋อแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจ แล้วโชว์เชิดสิงโตก็เริ่มขึ้นอ้าวเฮ้ยข้างหลังน่ะอะไรน่ะอ๋อคือไปโชว์เชิดสิงโตเขาด้วยลงมาเขาจะโชว์คนเดียวเอาดึงหางไว้โอ้โหดูสินั่นกระพือเข้าไปกระพือสร้างความโดดเด่นโอ้โหถึงจะอยู่หางก็ไม่เว้นนะขอเด่นเข้าไว้ โอ้โหลีลา อ้าวดูสิมันใหญ่เลยดูสิอ้าวข้างหน้าสิงโตหุ่นโตเชิดไม่ถูกเลยงงแต่ข้างหลังพงับเงือบโยกข้างล่างกระพือข้างบนชิงความโดดเด่นเอาไว้ นี่ตามมาถึงเอ้ยเดี๋ยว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 เขาให้หัวขึ้นคนเดียวหางไม่ต้องขึ้นปะโถเอ้ยนั่นลงไปอยู่ตรงนั้นน่ะดีแล้วเอาจะทำไมน่ะจะขึ้นอีกแล้วปะโถเอ้า ถึงก็ดันเขาล่วงลงไปเลย ปะโถเอ้ยนี่หัวมันต้องเด่นกว่าหางไม่ใช่หางเด่นกว่านี่เธอจะเชิดยังไงฉันไม่สนใจฉันขโมยซีนนะแล้วความโดดเด่นก็อยู่ที่ฉันคนเดียว เอาจะหมุนไปไหนหัวอยู่นี่เอาดึงดึงถึงก็หงายเงือบไปแล้วปะโถเอ้ยนี่ต้องให้หัวเขานำโอ้โหดูดึงนั่นนำหัวแล้วดึงเข้าไปเอาถึงก็ล่วงเอาหัวล่วงลงไปแล้ว หัวล่วงยังไงท่านก็ไม่สนเพราะฉันน่ะจะเชิดต่อนี่ฉันเชิดหางอย่างนี้แหละฉันจะชิงความเด่นดังทั้งหมดมาเป็นของฉันดึงเข้ามาเอาดึงเข้าไปเต้นอย่างเดียวโชว์ความโดดเด่นเอาลูกขยันเข้าว่าใครจะเป็นยังไงไม่สน ฉันน่ะมันของฉันถึงนายจะท่าสวยแต่ฉันน่ะลูกขยันอย่าอ้าวถึงก็แย่งหัวเข้ามาเชิดเลยปะโถเอ้ยนี่ดึงมาโชว์ต่อข้างนอกให้ผู้คนก็ได้ชมกันนั่นมาชิงความเด่นดังอยู่นอกบ้านเลยโอ้โห ยิ่งมีเสียงเชียร์ยิ่งเอาใหญ่ อ้าวแล้วนี่อะไรล่ะเนี่ยเฮ้ยเขาเชิดสิงโตไม่ใช่เชิดฮิปโป อ้าวปะโถนี่มันแม่ยังเสื้อแดงนี่แล้วมายังไงล่ะเนี่ยเอาโชว์เอาใหญ่เลยไปใหญ่เลยบอกลูกให้เต้นยังไม่ถึงใจแม่มันต้องเต้นอย่างนี้เอาเข้าไปเอาดูเต้นสิเอาสะบัดไขมันเซลลูไลท์กันเข้าไปโอ้ยนี่ฉันรู้แล้วว่าลูกเต้นเหมือนใครพอแล้วพอแล้วให้ลูกกลับมาเต้นต่ออย่างเดิมเหอะ อายใช่ฉันน่ะอายแทนทั้งแม่ทั้งลูกนั่นแหละ
แน่ ตรุษจีนเมื่อไหร่งานตรึม
โอ้โหเขาติดต่อไปโชว์เชิดสิงโตเหรอ
ติดต่อไปเป็นหัวหมูไหว้เจ้าสิ
เอา ไปดูน้องคนต่อไปดีกว่าครับจริงๆแล้วน้องคนนี้ก็ไม่น่ามาอยู่ในช่วงเด็กจี้หรอกแกน่าจะไปอยู่ในช่วง จ้อปฏิหารมากกว่านะ
อ้าวทำไมอะคะเด็กก็ต้องอยู่ช่วงเด็กจี้สิคะพี่
อยากรู้ใช่ไหมว่าเพราะอะไรทำไมไปดูกันครับ
น้องคนนี้ชื่อน้องบลูกับน้องเฟิร์สครับแต่เราจะไม่ได้นำเสนอสองคนนี้นะครับอ้าวเราจะพูดทำไม คือเรานัดเอาไว้แต่มาเจอเด็กงงกล้องครับน้องเสื้อเขียวคนนี้นี่เองชื่อน้องก๊อฟครับ น้องก๊อฟยืนงงอยู่ยืนมองกล้องแบบงงๆเกิดอะไรขึ้น ยืนงง เมื่อโดนหอมเข้าไปขนาดนี้ก๊อฟผลักออกแล้วก๊อฟก็ยืนงงมาหอมทำไมแล้วใครเนี่ยแกเป็นใครมาทำอะไรที่นี่น้องก๊อฟไม่สนใจใครครับ นี่เขามาหอมกันขนาดนี้แต่พอแพนกล้องไปก็ยังเห็นน้องก๊อฟยืนงงอยู่ครับ กลับไปหอมแก้มใหม่อีกทีว่าน้องก๊อฟจะเกิดอะไรขึ้นน้องก๊อฟก็ผลักออกแล้วก็ยืนงงครับ งงมันอยู่อย่างนั้นเองหอมอีกก็หอมจนล้มเซมาขนาดนี้ก๊อฟก็ลุกขึ้นมายืนแล้วก็งง เอ๊ะล้มทำไมอ่ะล้มทำไมแน่ นั่นถีบอีกด้วยถีบทำไมก๊อฟเดินหนีโดนผลักเซไปขนาดนั้นก๊อฟเดินกลับมาแล้วก็มางง และเปลี่ยนสถานที่มาที่โซฟาก๊อฟก็ยังงงอยู่ครับ ก๊อฟงงมาก แล้วเอียงก็เอียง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 เฮ้ยเฮ้ยก๊อฟกลับมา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 อย่าเอียงขนาดนั้น แล้วก๊อฟก็งง งงมันทั้งเอียงเอียงอย่างนี้แหละครับกลับมาก๊อฟกลับมาอย่างงแบบเอียงเอียงอย่างนั้น กลับมาแล้วแล้วก็ยังงง ในโลกนี้ไม่มีสิ่งมหัศจรรย์อันใดอันดับไหนของโลกที่จะมาทำให้ก๊อฟหายงง
โอ้ย นี่น้องก๊อฟเขาเป็นไงบ้างเนี่ย
เอ้าเขาจะเป็นยังไงคือตอนนี้กำลังดูทีวีอยู่แล้วเขาก็เกิดอาการงงนะน่ะงงนะเราไปอยู่ในทีวีได้ไงเนี่ยงงนะน่ะ
ไปดูคนต่อไปดีกว่าค่ะพี่เผื่อจะหายงง
คนต่อไปนะครับเป็นสาวๆที่ชื่นชมในความเป็นไทยเขาจะพาเราไปที่พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยแต่จะสนุกสนานขนาดไหนนั้นไปชมกันแบบไทยๆ
โอ้โหน่ารักจริงๆน้องสามคนนี้ให้เจ้าจี้พาไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยไปถึงจังหวัดนครปฐม อ้าวชื่ออะไรกันบ้างจ๊ะเนี่ย
น้องบิว
อ๋อ
น้องเจน
เหรอ
น้องโยก
โอ้น่ารักจัง
ป้าอีกวาบิว
ฮะ
ป้าอีกวาบิว
โถโถโถ ทั้งสวยทั้งเก่งโดดเด่นจริงๆแล้วคนสวยก็ขอนำเสนอมุกเปิดตัวเก๋ๆไหนยังไงอ่ะพร้อม เอ้ยจ้าเอ๋น่ารักอ้าวน้องบิวหน่อยสิจ้า อ่ะโถโถโถโอ้ยโอ้ยเอาหมดกันหมดกันเลย เละ ทั้งสวยทั้งเก่งเมื่อกี้เรียบร้อย เอาร้องไห้เลยแล้วไม่ได้ร้องธรรมดานะครับร้องกลับบ้านไปที่ดื้อเลยจัดมา3เหลือแค่2เอา2ก็2ไปพอเข้าไปเจอหุ่นชุดแรกก็งงแล้วครับ
ถามสิ คนหรือหุ่นกันแน่เนี่ย
เอางง
คนหรือหุ่น
แต่งงอยู่แค่ชุดเดียวแล้วครับชุดต่อไปก็เป็นแบบนี้ครับ ไปต่อแถวเป็นหุ่นที่พึ่งกับเขาซะงั้นเหมือนซะด้วยแล้วดูสิยืนนิ่งเป็นหุ่นเลย อ้าวแน่หัวล้านชนกันก็จะเล่นเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวก็ได้เป็นเรื่องหรอก นั่นไงลุงยังงงนั่นนี่อันนี้นิ่มๆอ่ะอันนู้นแข็งอ้าวอันนี้นิ่มๆงงลุงงง ลุงตกใจเลยนั่นไง <laughs> เดี๋ยวดูแล้วกันลุงงงลุงงง ขนาดฝรั่งยังไม่เว้นเลยนี่ ฝรั่งเดินเข้าไปแล้วเอาย่องเข้าไปแตะ เอาฝรั่งตกใจ <laughs> เป็นไง เอาทีนี้ก็เลยเสียเนื้อเสียตัวกันใหญ่ไปกันใหญ่แล้วนี่ คนที่เข้ามาดูก็จับกันใหญ่เลย สงสัยว่าทำไมมันนิ่มจังรู้แล้วทีเนี้ย <laughs> ทีนี้ก็หมดกันวันนั้นหุ่นขี้ผึ้งจริงไม่มีใครสนใจเลยมัวแต่มาสนใจหุ่นขี้ผึ้งเก๊สองคนเนี่ย
ถ่ายด้วยถ่ายด้วย
อ้าวขอถ่ายรูปอีกด้วยโอ้ยดังกันยกใหญ่แล้วสรุปว่าสองสาวของเราดังกว่าหุ่นขี้ผึ้งทั้งพิพิธภัณฑ์เลย พอเล่นจนเหนื่อยแล้วก็มาให้อาหารปลาด้านนอกครับ อ้าวปะโทขนมปังก็มีไว้ปลากินเมียคนกินเอง อ้าวกินซะจริงจังเลย <laughs> เต็มปากเต็มคำด้วยอร่อยเหลือเกินนะ อ้าวเคี้ยวตุ้ยตุ้ย <laughs> ไม่สนใจใครเลยอ้าวเต็มปากเต็มคำดีแท้ อ้าวมีตกอยู่ชิ้นหนึ่งเสียดายเก็บไปให้ปลาซะลูก หยิบละหยิบหยิบหยิบอ้าวน่ะระวังหล่นน้ำนะคะอ้าวหยิบมาอ่ะเอาหยิบขึ้นมาได้แล้วเอาถอยหลังมาตั้งหลักให้ดีแล้วก็โยนให้ปลาไปนะ
เอาคำแรกก็พอ
คำเล็กๆก็ได้
เอาคำแรกก็พอ
ว้ายโอ้โหหมดกันปลาเลยอดกินเลยอิ่มอยู่คนเดียวเลยเจ้าหยกเอ้ย
เหมือนหุ่นมากๆเลยนะพี่เจมส์
ใช่แต่เชื่อไหมเวลาน้องกลับบ้านไปนะพอไปกินน้ำปุ๊บนะน้ำพุ่งออกจากตัวเป็นฝักบัวเลย
อ่ะทำไมอ่ะ
อ้าวก็บรรดา ป้าๆยายๆเขาก็คิดว่าเป็นหุ่นไงเขาก็นิ้วไปจิ้มดูกันอย่างจึ๊กจัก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 
โอ้โห นี่ถึงตัวจะพุนไม่เป็นไรนะคะแต่คะแนนต้องพุนตามไปด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้ถึงเวลาให้คะแนนน้องๆกันแล้วค่ะเริ่มจากน้องคนแรกค่ะน้องโจโจ้กับน้องเนยค่ะ
ข้างหลังน่ะอะไรน่ะอ๋อคือไปโชว์เชิดสิงโตเขาด้วยลงมาเขาจะโชว์คนเดียวเอาดึงหางไว้โอ้โหดูสินั่นกระพือเข้าไปกระพือสร้างความโดดเด่นโอ้โหถึงจะอยู่หางก็ไม่เว้น
โหวตค่ะ
โจโจ้น้องเนยนะครับตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่คะแนนตุ้งแช่ น้องโจโจ้กับน้องเนยได้ไป63คะแนน ต่อไปครับ
ค่ะ น้องกอล์ฟค่ะ
งงมันทั้งเอียงๆอย่างนี้แหละครับกลับมาก๊อฟกลับมาอย่างงแบบเอียงๆอย่างนั้น กลับมาแล้วแล้วก็ยังงง
โหวตค่ะ
น้องก๊อฟตอนนี้ก็ยังยืนงงอยู่ ได้เท่าไหร่ครับมันได้เท่าไหร่คะแนนได้เท่าไหร่ น้องก๊อฟได้ไป72คะแนน และสุดท้ายครับ
ค่ะ น้องหยกกับน้องเจนค่ะ
ชุดต่อไปก็เป็นแบบนี้ครับ นั่นแน่ไปต่อแถวเป็นหุ่นขี้ผึ้งกับเขาซะงั้น
โหวตค่ะ
ดูดิครับว่าหุ่นขี้ผึ้งจะได้ไปเท่าไหร่น้องหยกกับน้องเจนได้ไป85คะแนน โอ้โห ผู้ที่ชนะด้วยคะแนน85คะแนนก็คือน้องหยกกับน้องเจนครับรับรางวัลจากทางรายการไปเลย ยินดีด้วยครับ